นี่เธอกินกันนี้
อืม อืม
ปูเหรอ
ใส่ปูก้อนไอ้บ้า จะไม่ย้อมผมจนกว่าจะ ว้าว อาหารมาแล้วปึ้ง ก็จะมีแป้งเขาเรียกอะไรนะตอร์ติยาปะ
ใช่
เรียกถูกไหม <laughs> ไม่รู้
เราเปิดดูไป
เธอที่สิ่งนี้คือสิ่งที่โหยหาก็คือริซอตโต้ครีมปู
ใช่เราก็ครีมปู
ลองเปิดก็ได้นะ
มา
วิธีกินก็คือ น่าจะเอาตรงเนี้ยห่อกับแป้งซึ่งตรงเนี้ยก็จะมี
อ๋ออันเนี้ยเอาออกได้นะเนี่ย
ก็ออกได้สิ
แล้วเราเมื่อกี้เราก็ไม่ได้นี่เราชิมก่อนนะ
ก็คืออันเนี้ยมีน่าจะเป็นหมูปะ ไก่เหรอ
อันเนี้ยหมูอันเนี้ยหมูกับไก่แล้วก็กุ้ง
แล้วก็มีกุ้งด้วยจุ้งแล้วก็เป็นน้ำซอสตรงกลาง
วิมันยกได้นะ
ข้างล่างอ่ะเขาติดไฟให้ด้วยนะแบบจะได้กินร้อนๆเป็นกระทะร้อน
เราอย่ายก ร้อน
แล้วก็นี่น่ากินมากเธอ รีซอตโต้ครีมปูค่ะ มาเราเริ่มกินกันเลยกินยังไงอ่ะ
อืม อืม
อยากชิมริซอตโต้ก่อนขอชิมริซอตโต้ก่อนนะ
อืม
อันนี้ไม่เอา กินเลยค่ะ กินได้เลยค่ะ
ของมันแบนๆเนาะ ครั้งแรกเลยอ่ะ
วิวกินไข่ดาวด้วยสิ
อืม
มันน่ากินนะเธอ
กินเลยนะ
ขออนุญาตเจาะไข่แดง
ไม่เสียงเลยอะ อร่อย รสชาตินัวนัว
อืม กลิ่นปูชัดมาก อืมฟินอ่ะกินกับไข่ดาว อืม
คือ เราก็จะหนีบหนีบกินถูกไหมไม่รู้นะ หนีบ ใส่ทุกอย่างลงไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็
อืม เนื้อสัตว์
เนื้ออร่อยไหม
เนื้อสัตว์หอมเครื่องเทศแล้วก็ กับแป้งอันนี้นุ่มๆ อร่อยเป็น combination ที่ดี
คือมันจะต้องกินเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้
เอาไม่รู้อะ
ไม่อะไรเพราะอันนี้ไม่ได้กินไม่รู้เลย ไม่ไม่เคยรู้ มึงคือแบบโลภมากมากเลยดิทุกอย่างไม่กินในคำเดียวพวกเราไม่พอแน่เลย
ทุกคนในซอสอันเนี้ย มันเป็นถั่วแล้วมันก็เป็นบาร์บีคิวมันอร่อยนะ
จะทำการ นี่คือสิ่งที่เราจะกินเข้าไปค่ะ
มีผักด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน ตูดรั่ว กินตูดก่อนละกันนะ อืม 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 อืม
อืม
อืม
ไม่คือพอมันไปรวมๆกันในปากอะอร่อยนะ
นี่แบบแป้งมันอร่อยนะ
อืม
มา
ขอที่นี่หน่อย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อย เรากินอะไรไม่อร่อยปะ ยังไม่มี
อืม อืม จริงๆอ่ะรีซอตโต้ตรงเนี้ย เขามีอันนี้ด้วย
โอ้ย
แต่เราไม่
เรามองข้ามแล้วเหรอ
ชอบอ่ะ อร่อย
อืม
กลิ่นปูคือแบบ ครีมปูอ่ะ เลิศอ่ะ พอกินกับไข่แดงแล้วแม่งอร่อยมากอ่ะ
บอก
อืม
เราลองกินกับไข่แดงอะ
อืม อุ๊ย อืม ดีอ่ะ เสียงดัง ในรีซอตโต้ก็คือมีใส่
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
นี่ก็คือไก่ไหม เอ้ยหรือปู อืม
พูดเหรอ
ใส่ปูก้อนไอ้บ้า เธอเขาใส่ปู เป็นปูแบบเป็นก้อนๆเลยอ่ะ อืม เซอร์มันดี ทุกคนกินด้วยกันไหมคะ คนดูบอกว่าใครกินกับมึง ทุกคนต้องดูเราตอนสี่ทุ่มค่ะ เพราะเราก็จะดูคลิปตัวเองตอนสี่ทุ่มเหมือนกัน
เออแต่ใครเคยมากินแล้วอ่ะ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยบอกคอมเมนต์ไม่รู้ ว่ามันอร่อยไหม
อืมใช่
ว่าแบบรู้สึกยังไง
ชอบไหม
อืม
ตอนนี้เรามีคนติดตามอ่ะสามสิบเอ็ดแล้วนะ
อืมใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้เอาหนึ่งพันได้ไหม
ทำทำมาสองเดือนยอดติดตามสามสิบเอ็ดเป้าหมายของสิ้นปีก็คือหนึ่งพัน ถ้าถึงหนึ่งพันมันจะสุดยอดมากเลยเนาะ
อืม
แต่ไม่น่าถึง
ถึงอะแต่ไม่รู้ตอนไหนอะ
กินรีซอตโต้กันค่ะ อุ้ยต้องรีวิวอย่างนี้ ว้าว อืม
พอตัก
คืออันเนี้ยมันขึ้นมันขึ้นว่าเป็นเผ็ดแบบสองสองจุด มันจะเป็นรูปไฟสองอันใช่ปะตอนแรกก็นึกว่าเออจะเผ็ดอะไรเงี้ยแต่เราว่ามันโอเคนะไม่ได้เผ็ดแบบทรมานอะ
ใช่
ในสำหรับคนที่กินเผ็ดไม่เก่ง
เผ็ด เผ็ดแบบไม่เลี่ยนอ่ะ
เออ
นี่กินพริกด้วยค่ะ อุ้ยเพลงแบ็คพริกแล้ว Type of girl I'm a lot of type of girl that I I'm a type of girl that makes you forget that you got it tight. Enjoy Enjoy ว่า
ทำไมเราถึงอยู่ร้านอาหารนาน โอ้ย
น้ำเปล่าเข้าได้นะคะเข้าอะไรก่อน ไอพริกอันเนี้ยคืออร่อยนะมันคือพริกหยวกพริกหวาน
อันนี้พริกหยวกเอ้ยเออว่ะ
พริกหวานไม่ใช่พริกหยวก
เวลาเราให้ความรู้อะไรอ่ะตอนแรกเรามั่นมากเลยนะพอพูดออกมาแล้วแบบเอ๊ะหยวกกับหวานเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
พริกหยวกหวาน
พริกหวานมันน่าจะเป็นแบบเป็นลูกอะ พริกหยวกเป็นเป็นเหมือนทรงพริกอะ Leave me alone ช่างมันเถอะถือว่าเราว่าไม่ได้
ความรู้หาได้ใน Google
ถือซะว่าเราไม่ได้พูดถึงเนาะ
Do your crystal ball. I'm the lightest type of girl that I dun dun dun.
ทำไมเราถึงอยู่ร้านอาหารนาน
วันนี้วันนี้จะได้เสร็จไหมอะ แล้วเราก็จะมาคลุก แล้วก็มีเนื้อเห็นไหมมีผักด้วย มันอร่อยทุกคน นี่ค่ะก็ห่อนะคะ กินผิดกินถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เนี่ยจริงๆมันต้องอย่างนี้จริงๆมันต้องอย่างนี้ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ อุตส่าห์แอปใส่ผัก
เหมือนที่เขาเล่นกันเฮ้ยเราต้องทำมันแบบสมมติว่า สมมติว่าสปอนเซอร์ของกินข้าวอะ
อืม
ดูดาดาดีดาดา ดาดีดาดีดูดา อืมอร่อยมากเลยค่ะ อืม อืม
อืม อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
อันนี้หน้าตาเหมือน
ไก่สเต๊ะ
<laughs> คิดเหมือนกันเลยอะ วิถียูทูบเบอร์
แต่ชอบนะ
ทำกับเพื่อนมันก็สนุก ทำคนเดียวมันก็เหงาๆหน่อย ถ้าทำกับเพื่อนมันก็ไป มันก็ไปในที่ที่เราอยากไปสิ่งที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าโดนไดมาก็โดนด้วยกัน
หารสอง
ถ้าโดนด่าก็หารสอง
หารเท่า อืมหารเท่า จริงๆเราชอบกินอาหารเหมือนเหมือนกันนะแต่ก็จะไม่ได้ทับลายกันมาก
เออ <laughs> มันจะแบ่งกันได้
มันมันก็จะดูหมดอ่ะ เช่นแบบเออมันก็พูดไม่ถูกอะอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ก็คือสมมติว่ากินอาหารประเภทนี้แต่ว่าฉันไม่กินอันนี้เธอกินอันนี้มันก็จะคือแบบแบ่งๆกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออแล้วมันก็หมดพอดี
ใช่ใช่ มันเป็นการมันเป็นเพื่อนกันที่ลงตัวมากเลยนะ
อันอันนี้จะชน
เอาหอกก่อน
มา
จัน อืม มาทำ challenge กันดีกว่า
อืม
ให้คนดูนับว่า คลิปเนี้ย เราพูดคำว่าอร่อยกี่รอบ
อืม
ถ้าคนตอบถูกได้อะไร
อันได้ปรบมือ แต่เราจะปรบมือให้อีกคลิปหนึ่งด้วย เราจะแบบเปิดเปิดมาปุ๊บปรบมือให้เลย ถ้าแต่ถ้าเราลืมเราเราก็ตัดใส่เข้าไปได้ไม่เป็นไรโอเคอืม
ใช่ ทุกคนเราพูดคำว่าอร่อยทั้งหมดกี่รอบรวมกันสองคน
อืม
ถามว่าเรารู้ไหมเราก็ไม่รู้หรอก
จะยอมผมอีกไหม เออนี่ไงครบพัน sub ไปยอมผมไหม
อะไรนะ
หนึ่งพัน sub ไงหนึ่งพัน subscribe อ่ะ
แต่กูคงจะไม่ยอมอีกห้าปี ถ้าครบ มึงตอนนี้เรามีสามเอ็ดมึงจะให้ตั้งโกไปพันหนึ่งแล้วเหรอจะทำ challenge ตอนพันหนึ่งเหรอ
ใช่
จะไม่ย้อมผมจนกว่าจะครบหนึ่งพันซับสไครบ์
เออ
เนื้อ นอกจากถ้ามีสปอนเซอร์เข้าก็ก็จะยอม
ทุกอย่างจะเป็นโมฆะเป็นบลือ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 
ทุกอย่างจะเป็นโมฆะไปหมดถ้ามีสปอนเซอร์เข้า ตอนนี้ผมดำนะคะผมแบบธรรมชาติธรรมชาติ รีวิวเส้นผมเฉยเลยว่ะอยู่ๆก็รีวิวเส้นผม
บอกแล้วมันเป็นช่องที่อยากทำอะไรก็ทำ
นี่นะคะ เฮ้ยต่างหูสวยปะ
คือจะทักตั้งแต่ตอนแรกแล้วเว้ยว่าสวย
แต่ลืม
เออลืมเพราะอะไรเหนื่อยร้อน ไม่ตอนแรกจะใส่ดาวเหมือนกันอันนี้มันเป็นดาวป่ะลืมอ่ะ
อืม เป็นดาว
เออเป็นดาว
อุ้ยน่ารักเหมือนกันว่ะอันนี้
โอ้ยจักรจี เป็นดาวเป็นดาว
อันนี้คือสมัยก่อนอุ๊ยเราเท้าความนิดนึง
ไม่เห็นหรอก เออ
สมัยก่อนเราขายต่างหูด้วยนะซึ่งตอนนี้ก็ยังก็ยังมีของอยู่
เออติดต่อได้
คือขายกับเพื่อนเว้ยแล้วคือนี้เป็นแบบหนึ่งในสินค้าที่ร้านค่ะแต่ว่าไม่ใช่เงินแท้นะก็คือเป็นแฟชั่นเฉยๆทั่วไปสวยปะ อิ่มแล้ว <laughs> วันนี้โอเคเลยนะรู้สึกว่าประทับใจเพราะว่าแบบ มันเป็นอาหารที่เราอะไม่เคยมาลองไม่แล้วก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีการผสมผสานระหว่างอาหารเกาหลีกับอิตาลี
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันอร่อยว่ะ
อย่างที่บอกอะว่าเวลาเราเลือกร้านอาหารอะเราก็จะดูดูเล็งๆมาแล้วแล้วก็พอมาชิมอะมันก็ตรงปกตรงใจ
เออตรงปกตรงใจแล้วก็อร่อยกว่าที่คิดไว้ด้วยนะ
อืม อร่อยอร่อยมาก
เออใช่อี
มาตำกันได้
ริซอตโต้ครีมปูคืออร่อยคือมันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดแบบกินน้ำตลอดเวลา
เออ
มันน่าจะเผ็ดทำให้เผ็ดเพื่อแบบไม่ให้แก้ไม่ให้เลี่ยนไหมเออไม่ให้เลี่ยน
ใช่ คือเนื้อทุกอันน่ะมันมีรสชาติเฉพาะตัวแล้วก็เวลากินรวมกันกับซอสอ่ะมันก็เข้ากันได้ดี
อืม อืมใช่
อืมแล้วก็ตัวแป้งก็ดี
ร้านอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดเออแต่ร้านมันโอเคเลยนะบรรยากาศร้านบรรยากาศร้านดีนะชอบที่แบบว่ามันเป็นโซนแบบว่าส่วนตัวนิดนึงในในบางที่นั่งอะนะ
อืมข้างหลังอ่ะมันเป็นกระจกแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนนะ
ข้างหลังมันไม่ได้ร้อนเว้ยแล้วมันเห็นวิวด้วยนะ
อืม
โอเควันนี้ก็ขอจบคลิป เฮ้ยจบคลิปเป็นทางการเนาะตั้งแต่เราทำคลิปมาเรายังไม่เคยจบคลิปแบบเป็นทางการเลยปะ
อืมแล้วจะจบยังไงจบเป็นทางการอ่ะ
ถ้าสมมติว่ามีคอมเมนต์ความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยว่าที่เราเรียกเราเรียกผิดวิธีกินมันกินผิดหรือว่าอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์แนะนำกันได้
อืม
นะคะแล้วก็แบบว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย